ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
โอ้โฮ
แล้วก็ไม่ค่อยจะสดชื่น
ฮะ
สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะคือคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนมีคนขับรถไปที่หน้าบ้านเธอแล้วก็แบบมาตะโกนด่าอยู่ที่หน้าบ้านโชคดีที่บริเวณนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เดี๋ยวไปย้อนดูกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เออ โอ้โฮฮะคุณผู้ชมครับ
เสียงชัดมากเนาะ
เราจำเป็นต้องเซ็นเซอร์เลยนะครับเพราะว่าคำด่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามากันหลายคันเลยเห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะก็ตะโกนด่าครับโดยการเปิดกระจกรถ
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากล้องบันทึกไว้ได้ชัดมากทั้งคำด่าต่างๆนานาครับเราเลยจำเป็นต้องเซ็นเซอร์นะครับเขาบอกว่าเจนนี่จุดจุดจุดแหกนะฮะหัวเถิกเหมือนโหนกจุดจุดจุดเสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปครับ
หูมันแบบคุณผู้ชมชัดมากไม่น่าเชื่อว่านี่คือการแบบบันทึกเสียงจากกล้องวงจรปิดนะแสดงว่าเขาตะโกนดังมากเลยนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะเจนนี่ได้ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นในขณะที่ตัวเธอแล้วก็คุณแม่เนี่ยตั้งใจจะเดินทางมาแจ้งความนะคะที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งสงค่ะแล้วก็มีคู่กรณีมาด้วยเลยคุณ4คน
โอ้
ยังเป็นเยาวชนอยู่นี่ต้องเบลอภาพไว้นะคะอายุแค่ 16-17 ปีเท่านั้นเองทั้งหมดยอมรับว่าขับรถมาตะโกนด่าเธอที่หน้าบ้านจริงทำไปเพราะความคึกคะนองแล้วก็สารภาพผิดทุกอย่างค่ะ
โอ้โห16 17 เองนะมีรถส่วนตัวแล้ว
ใช่
ไม่น่าเชื่อครับซึ่งทางตำรวจเองนะครับก็เป็นคนกลางนะฮะในการเจรจาครับแล้วก็จบลงด้วยดีครับไม่มีการดำเนินคดีกันนะครับเพราะว่าเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการพูดตักเตือนกันไปก่อนที่คู่กรณีทั้ง4เนี่ยนะครับก็จะยกมือไหว้ขอโทษทั้งเจนนี่แล้วก็คุณแม่นะครับงานนี้ครับทีมวันบันเทิงของเราต่อสายตรงไปหาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเราไปฟังเหตุผลของเธอกันดีกว่าที่ตัดสินใจไม่เอาผิดเด็กๆทั้ง4คนรวมถึงบางกระแสออกมาบอกว่าเจนนี่เนี่ยจ้างเด็กๆให้มาสร้างสถานการณ์ด่าเธอเธอจะว่ายังไงเอาไปฟังกันครับ
คนก็ไปตีความว่าหนูอ่ะเป็นคนจ้างเขามาด่าหนูก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูกับเขาก็ไม่ได้รู้จักกันเลยแล้วก็ <laughs> มันไม่มีใครจ้างคนมาด่าตัวเองหรอกพี่ตอนแรกหนูก็ไม่โอเคค่ะว่าจะเอาความเลยแหละแต่ก็พอเห็นว่าเป็นเยาวชนเราก็รู้สึกว่าถ้าหนูดำเนินคดีอ่ะมันจะแบบเหมือนตัดอนาคตเขาเลยอ่ะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาคึกคะนองแล้วเขาก็ร้องไห้กันและหนูบอกว่าหนูอยากได้คำตอบจากใจจริงๆเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบคึกคะนองอยากด่าโชว์เพื่อนอะไรเงี้ยหนูนึกถึงลิลลี่เลยเพราะว่าอายุเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วเรานึกไปว่า ถ้าเป็นน้องเราแบบเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาแบบทำผิดอะไรเงี้ยเราก็คงจะอยากให้ทุกคนให้โอกาสเหมือนที่เราให้เขาไปอะไรเงี้ยค่ะคือเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบกันเรามีสิทธิ์ที่จะเกลียดใครก็ได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคุกคามในพื้นที่ของเขานี่คือเป็นความโชคดีที่น้องมาที่บ้านหนูและถ้าไปบ้านคนอื่นที่เขามีอาวุธหรือมีคนแบบร้ายแรงอยู่อะไรเงี้ยพี่มันอันตรายมากๆนะคะอยากให้เป็นกรณีตัวอย่าง
ที่เธอพูดก็ถูกนะคุณ
โอ้โห น้องตอบดีมาก
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดไปบ้านคนอื่นที่เขาแบบจะเอาเรื่องจริงๆณขณะนั้นเลยเนี่ยมันจะลำบากนะคะ
ฮะ